ไปเรียกบกฟังเลยค่ะบกมากดไลค์ฟัง อีสื่อ นะคะ มากมันพาดหัวข่าวหลายรอบแล้วนะคะตั้งแต่ตอนเป็นพระ อีสื่อ นะคะ มากมันพาดหัวข่าวหลายรอบแล้วนะคะตั้งแต่ตอนเป็นพระ นะคะมันไปพาดหัวข่าวค่ะ ไปเรียกบกฟังเลยค่ะบกมากดไลค์ฟัง นะคะ อย่าทำแบบนี้ค่ะอย่าหากินด้วยการพาดหัวข่าวให้คนด่ากัน กูรู้ว่ามึงต้องการยอดไลค์มึงต้องการ engage มึงต้องการให้คนกดเข้าไปดูลิงก์ข่าวมึงและมึงก็พาดหัวข่าวโดยการขายข่าว แล้วเลิกนะคะไอเนื้อหาข่าวมึงที่กดเข้าไปมีแต่โฆษณาเวลากูจะไปอ่านเนื้อหาอะไรอะ หาเนื้อหาข่าวแทบไม่เจอค่ะกดเลื่อนไปสองบรรทัดเจอโฆษณาอีกแล้วสรุปคืองงค่ะตกลงเนื้อหาข่าวจบหรือยังคะเวลากดเข้าไปอ่านเนื้อหาอ่ะโฆษณาขึ้นอีกแล้วไปเรียกบกมึงมาฟังเลย กูจะด่าไปถึงบกมึงด้วยนี่ถ้ากูเป็นครูสอนนิเทศกูให้มึงลงเรียนใหม่กูจะจับพวกมึงมานั่งเทศนากูไม่ใช่พระกูจะเทศนาและสอนให้ซึมพวกมึง ซึมเข้าไปในสมองพวกมึงว่าอย่าขายข่าวแบบนี้ การพาดหัวข่าวที่มันทำให้คนที่มันชวนให้คนเข้าใจผิด ซึ่งแลกมาด้วยซึ่งแลกมาด้วยความน่าเชื่อถือ ซึ่งแลกมาด้วยอะไรก็ตามแต่ที่สื่อ แบบมึงควรจะมีมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้มนะคะโอเค เวลาพาดหัวอย่างนี้ละคนก็กดเข้าไปดูเต็มเลยค่ะ หมายถึงไม่ใช่กดเข้าไปดูเนื้อหาข่าวนะคะกดไปหาช่องคอมเมนต์แล้วด่ากู หาว่ากูไปติงครูบาบุญชุ่มนู่นนี่นั่น แล้วกูไม่ได้พูดเรื่องการกราบเณรเลยกูไม่ได้พูดเรื่องการกราบเณรเลยกูพูดเรื่องเจ้าแม่ประบู่ทองเนี่ยกูพูดเรื่องเจ้าแม่ประบู่ทอง ไปพยากรณ์ว่าเป็นเจ้าแม่ประบู่ทองอันนี้มันน่าเอะใจ และก็ไม่รู้ว่าครูบาพูดเองหรือว่าลูกศิษย์พูดก็ฝากไปถึงลูกศิษย์เพราะครูบาเขาป่วยอยู่สะกดคำว่าจรรยาบรรณเป็นไหมคะจรรยาบรรณนะคะ จอรอรอ เออเออยอยักษ์สระอาเออ เออ มึงสะกดคำว่าจรรยาบรรณเป็นไหมต้องให้สะกดให้ฟังไหมว่าจรรยาบรรณสะกดยังไง อ่ะนี่นะคะแพรรี่เผยถึงครูบาบุญชุ่มกราบเณรชี้อย่าให้การเข้าถ้ำ สามปีสามเดือนสามวันศูนย์เปล่า กูไปถึงครูบาตอนไหนกูฝากถึงลูกศิษย์เขา แล้วชี้ใครเวลามึงเวลามึงเวลามึงมึงพาดหัวข่าวว่าชี้อย่าให้การเข้าถ้ำมันเหมือนว่ามึงมึงกำลังบอกว่ากูไปดูถูกครูบาว่าการเข้าถ้ำสามปีสามเดือนสามวันไม่ได้อะไรเลย อย่างนี้เหรอคะนี่มันชวนให้คนอ่านและเข้าใจว่ากูกำลังไปไปกล่าวหาว่าการเข้าถ้ำของครูบาสามปีสามเดือนสามวันมันไม่ได้อะไร ทำไมไม่พาดหัวอะไรที่มันที่มันที่มันอ่านแล้วเออมันดูสื่อถึงเจตนารมณ์ของคนที่เขาที่เขาโพสต์ข้อความคะหรือว่าต้องไปเรียนการจับใจความใหม่ซึ่งสอนกันตั้งแต่สมัยประถม มึงต้องไปเรียนใหม่ไหมไปเรียนการจับใจความไหมกูว่ามึงมีปัญหาเรื่องการจับใจความนะคะ